โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ทุกคนเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะทุกคนเดี๋ยวแปะไว้ให้นะผมที่คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับ โอเคนะผมพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บ VIP เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดฟรีกันเลยนะครับทุกคนก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะผม โอเคนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนจะมีช่องกรอกรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนะครับทุกคนก็พอทุกคนเข้ามาที่หน้านี้แล้วก็ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะผมตรงช่องด้านล่างนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนะครับโอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP JT PSD8 นะครับผม ให้ทุกคนกรอกตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้นะครับ นี่ นะผมแลกโค้ดสำเร็จนะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่โดนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะผมก็เช็คตรง point คงเหลือนะผมก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนได้มาเป็นเรียบร้อยเนาะสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนบ๊ายบายครับ